สวัสดีครับ อ่ะ คลิปนี้นะฮะ ไม่ใช่คลิปสินค้านะครับ หลังจากที่ผมได้เปิดรับจ้างทำแล้วก็มี part การสมัคร แล้วก็ part การรับจ้างวิเคราะห์สินค้าให้นะครับ มีเพื่อนคนแรกที่ผมทำคลิปไปเมื่อปลายอาทิตย์ที่แล้ว เอ้ย หรือนั่นจะเป็นไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ย ตอนแรกก็คือที่ผมบอก โอ๊ย ทำไมสมัคร คือจะมาจ้างทำสมัคร Amazon อย่างเดียว ไอการวิเคราะห์ไม่ได้สนใจอะไรมาก เดี๋ยวเธอก็คงจะหาของขายได้นะครับ แล้วก็คุยไปเมื่อวันก่อน เออ คลิปวันสองวันเนี่ย แล้วเดี๋ยววันนี้จะมานั่งแก้ไขในเรื่องการสมัคร เพราะเธอสมัครไปแล้ว แล้วมีแววจะโดนแบนจาก Amazon นะครับ เมื่อวานนะฮะ มีพี่คนหนึ่งมาเนี่ย ผมเรียกว่าพี่ พี่นิแล้วกัน มาอีกขั้นละ บอกว่า เออ อยากจะจ้างสมัคร Amazon นะครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรอีกละ อืม แล้วก็อยากสมัคร eBay ด้วยนะครับ นี่คุยกันเมื่อในวันนี้เลยเนี่ย เนี่ย ตีห้ามาคุยกันตีห้าเนี่ย จนตอนนี้หกโมงครึ่งละ โอ้ย ผมกินโบโลน่าพริกเผ็ด <laughs> ขอจิบน้ำหน่อย เสร็จแล้ว เนี่ยก็จะสมัคร Amazon ด้วยค่ะ และนี่ประโยคนี้ประโยคหลอนผมเลย แต่ลองสมัครเองไปแล้ว โอ้โห คือถ้าใครทำคลิปที่ผมรีวิวสินค้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมจะพูดประโยคนึงเลยว่า จริงๆเนี่ย eBay นะครับ eBay Amazon เนี่ย ไอ้ eBay เนี่ยนะครับ คุณสมัครเองได้ แล้วคุณก็เริ่มขายเองได้เลย ไม่น่ากลัวอะไร ลองลองสุ่มๆ ไม่ต้องเรียนก็ได้ ไม่ ไม่ต้องหาที่เรียนก็ได้สำหรับ eBay ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่จะเรียนก็ดีนะฮะ เรียนกับoatonlineได้ แต่ในส่วนของ Amazon ผมจะเตือนมาตลอดเป็นปีแล้ว ว่ามือใหม่อย่าสมัครเอง จะไม่เรียนสมัคร ไม่เรียนหรือจ้างสมัครกับผมก็ได้ แต่อยากให้คุณหาที่ที่เขาสอน Amazon และให้เขาสอนสมัคร ผมจะพูดอย่างนี้เสมอ จนกระทั่งเนี่ยผมมาเปิดรับจ้างทำแล้วก็รับจ้างสมัคร ถึงจะมีเคสมาสองเคสรัวๆเลย โบโลน่าพริก ซี พี นะฮะ พริกเผ็ดมาก เสร็จแล้วพอพี่ก็พิมพ์มาเนี่ย แต่ลองสมัครเองไปแล้ว โดนอะไรมาก็ไม่รู้ เพิ่งฟัง YouTube คุณโอ๊ต คือเอาง่ายๆ ตอนแรกคุณก็คิดคุณยังไม่เจอคลิปผมหรอก แต่พอคุณเจอ พอคุณทำแล้วมันแบบเอกสารไม่ผ่าน คิดว่าบัตรเครดิตไม่มี จริงๆบัตรเครดิตไม่ใช่ ผมจะบอกเลยเอกสารล้วนๆเลย คุณก็จะลองมาเสิร์ช YouTube แล้ว ก็จะเริ่มมาเจอผมอีก เนี่ย เพิ่งฟังคลิป YouTube น่าจะ น่าจะคลิปน้องคนวันสองวันก่อนเลย ก็เลยรีบมาปรึกษา ไม่รู้ว่าแก้ยากหรือ หรือสายไปหรือเปล่า แต่คนนี้ดูแล้วเคสยังไม่หนักเท่าคลิปคนแรกนะครับ เนี่ย แล้ว Amazon ส่งจดหมายมาละ แล้วเท่าที่ผมอ่านเนี่ย คือสมัครไปแล้ว แล้วถึงขั้นอัปโหลดเอกสารไปแล้ว แต่ดูแล้วยังพอแก้ไขได้ คนนู้นหนักกว่า คนแรกหนักกว่าคนนี้นะ อืม เมื่อกี้โบโลน่าพริกผมเห็นแล้ว เขาจะเหมือนมีพริกซ่อนอยู่ในโบโลน่าฮะ กินเมื่อกี้พริกเยอะอยู่ ผมไม่เผ็ดยาวเลย เนี่ย Amazon ก็จดหมายมาแล้วผมเห็นแล้วแบบ เนี่ยเห็นไหม พี่ พี่เขาก็พิมพ์มา นะพี่นี้ ตอนแรกไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ ผม ผม ผมพูดเลยนะ คนสมัคร Amazon เองนะครับ แบบมือใหม่เลยนะ แรกๆคิดอย่างนี้หมดแหละ แต่ผมจะบอกเลย โดนแบนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> แล้วคุณคิดสำหรับคนแก้ครับ งานแก้นะครับ มันยาก มันยากกว่างานสอนสมัคร เพราะงานสอนสมัครเนี่ย คุณยังไม่ทันสมัคร ผมก็จะแจ้งเลยว่ามันต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง อย่ารีบสมัคร ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ เตรียมอะไรบ้างให้พร้อมให้หมดนะครับ เอกสารทุกอย่างที่ต้องส่งให้ Amazon และหลายๆคนก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ แต่งานแก้เนี่ยเหมือนส่งไปแล้วแล้วมันผิดแล้วนะครับ งานแก้เนี่ย มันยากกว่างานสมัครอะใหม่อะเออ เอาง่ายๆ อธิบายอย่างนี้แหละ นะ ก็ในพี่ก็ถามพอมีงานมีทางแก้ไหมนะครับ เจอ YouTube ช้าไป ผมเชื่อเลย ไม่มีใครคิดจะดู YouTube หรอกนะ คิดว่าสมัครอะไรมันก็ง่าย สมัครง่ายเหมือนเว็บทั่วไป แต่บอกเลย โอ้ย ผมเผ็ด <laughs> แต่ผมกล้าพูดเลย งานสมัคร Amazon Seller เนี่ย มันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดครับ อ่ะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลฮะ เอาว่ากันตรงๆเลย คอร์สสมัคร Amazon นะครับ ถ้าคุณยังใสๆ คุณยังไม่เคยสมัครเลยนะครับ ผมกล้าการันตีคืนเงินด้วย ครึ่งหนึ่งถ้าสมัครไม่ผ่าน แล้วก็ค่าสมัครคอร์สสมัครเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อผมที่ผมทำคลิป หรือคุณซวยสมัครเองโดยยังไม่เจอเคยเจอคลิปผมแล้วสมัครไปแล้ว แล้วดูแววถ้าจะไม่ผ่านจะโดนแบน แล้วถ้าคุณต้องมาจ้างผมนะครับ งานแก้ไขหากคุณสมัคร Amazon และมีปัญหาการสมัครด้านเอกสารแล้วนะครับ ดูแล้วมันต้องแก้ไข ราคาจะปรับเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ และไม่มีรีฟัน เพราะโหมดนี้ต้องมานั่งแก้ นั่งแก้ไข แล้วก็หาวิธียังไงก็ได้ให้คุณมี ไอ ดี Amazon ให้คุณสามารถขายได้ ผมขออัปเกรดนะครับ ในส่วนของ part การจ้างรับทำสินค้าบน Amazon แต่ถ้าคุณใสๆเลย ยังไม่เคยสมัครเลย มันง่าย มันเตรียมเอกสารอะไรแล้วก็สมัคร Amazon ผ่านง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นงานแก้ไขต่อไปนี้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก คุณไม่บอกผมอะเวลาที่เข้าหน้า Amazon ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณสมัครหรือยังมาหรือยังไงก็รู้ อย่างเคสแรกเนี่ย ตอนแรกก็ไม่รู้ พอ พอส่งลิงก์ไปดูหน้าจอผ่าน Skype รู้เลย สมัครแล้ว อืม รู้เลย แล้วก็ขออีเมลได้เลยว่าโดน Amazon ส่งจดหมายอะไรมาบ้างแล้ว ไม่ต้องบอกผม ผมก็รู้ครับ ไอ้นี้ไม่มี refund นะฮะ แล้วก็เก็บแพงขึ้นด้วย สี่พันห้าร้อย เพราะไม่ฟังที่เตือนว่าหาที่ปรึกษาริจะสมัครเองแล้วก็เจอปัญหาขอปรับราคาด้วยหน่อย แล้วจริงๆไม่ใช่อะไรหรอก งานแก้มันยุ่งเหยิงกว่างานสมัครใหม่ มันต้องเช็คอีมงอีเมล ต้องไปเตรียมอะไรเยอะ เยอะกว่างานที่มันสมัครใสๆเยอะนะครับ คืองานมันเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเลยขอปรับราคาสำหรับงานแก้ อย่าว่ากันนะ แต่งานแก้มันยุ่งยากอ่ะ เหมือนคุณพันได้ไปแล้วมันพันเต็มมืออ่ะ ต้องมานั่งแก้ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ทันพันอะไรอ่ะ มันง่ายนะครับ อันนี้ขอปรับนิดนึงนะ เห็นใจกันด้วยนะครับ โอเค จบอัปเดตเท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ขอบคุณนะฮะ พี่นี้ที่ขออนุญาตเอามาทำคลิป พี่นี้ก็อนุญาตนะครับ แต่ต่อไปนี้นะฮะ ราคาจริงๆในคอร์สรับจ้างทำยังเหมือนเดิมนะ แต่นั่นแหละ ถ้าคุณทำให้มันยุ่งเหยิงแล้ว แล้วคุณเหมือนมีปัญหากำลังจะโดนแบนงานแก้ตรงนี้การสมัครนะฮะ ขอปรับราคาเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ เพราะงานเยอะขึ้นเพียบเลยครับ จริงๆงานเยอะขึ้น สองสาม เท่าด้วยซ้ำไปนะฮะ อ่ะ ก็จบคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ